เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เราพบกันกับ Grounded เจ็ดดาวนะครับเกมเด็กเด็ดกาวมาดม <laughs> เออวันนี้เปิดตัวกันอยู่ในกระป๋องนะครับกระป๋องกระป๋องหนึ่งบนโต๊ะนะครับในรอบที่แล้วที่เราแบบว่าไม่กล้ากระโดดมานะครับตัวนี้ผมแอบกระโดดมาเออกระโดดได้ว่ะอาจจะลำบากนิดนึงนะครับเสี่ยงตายแต่ว่าก็ได้อยู่นะกระโดดเข้ามาได้แต่ไม่รู้ว่าจะกระโดดออกยังไงเหมือนกัน <laughs> น่าจะต้องสละชีพ นี่แน่จุ่มเลยได้มาหนึ่งพันสุดยอดไปเลยครับ เสี่ยงตาย เสี่ยงตายเข้ามา เพื่อวิทยาศาสตร์ หนึ่งพัน แล้วก็โซดาสองหยดเราไปเจอกันที่โลกหน้าแล้วกัน <laughs> ย่าเฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหแค่กระโดดออกจากกระป๋องนี่ก็จะตายอยู่แล้วนะยังมีผึ้งมาอีกอะเฮ้ยชุบ เออได้แล้ว ค่อยๆเฮ้ยเฮ้ย แม่เรามีร่มชูชีพพิเศษอยู่ครับ อ่า ถึงพื้น <laughs> ขาหัก กดผิด โอ้กำลังจะบอกว่าถึงพื้นโดยสวัสดิภาพซะหน่อยเถอะ เออ อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อน้ำผึ้ง กินเลยแล้วกัน หิวอ่าเช้าแล้วครับตะกี้มันมืดนะครับมันดึกดื่นหรือจะมองไม่เห็นกัน โอเคก็ต่อจาก อี พี แล้วเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเรียกได้ว่าแก้แค้นโอ้โหตื่นมาก็หิวเลยเหรอ ผมจะไปแก้แค้นในตัวกะปิก่อนว่ะทุกคนนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้มันคือตัวอะไรนะครับแต่ว่ามีเพื่อนๆบอกมาว่าแถวบ้านเขาเรียกว่าตัวกะปินะครับ โอเค กินไปเลยก็ลูกธนูเรามีแค่นี้เองเหรอผมจะลองเอาธนูไปยิงนะครับแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะพอป่ะธนูแค่นี้เราเตรียมธนูไป เรียกได้ว่าหลากหลายขนาด <laughs> กี่ชนิดเนี่ยห้าชนิดนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองไป แก้แค้นไอ้เจ้าตัวนั้นดูกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยพาไป ที่อื่นต่อนะครับตอนนี้เราภารกิจเราไปแก้แค้นในตัวกะปิก่อนมันอยู่ตรงไหนวะลืมแล้วแป๊บหนึ่ง โอเคอยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะ ก้อนนี้หรือเปล่านะ นี่นี่นี่น่าจะก้อนนี้ ชึบ นะ ถึงนะครับแต่ว่าผมต้องนี่ไงเจอแล้วแต่ผมต้องถางหญ้าก่อนว่ะ นะครับเตรียมสมรภูมิก่อนแป๊บหนึ่ง วันนี้ผมน่าจะสู้ได้นะเพราะว่า ผมไปทำชุดมาใหม่นะครับไปซ่อมชุดมาแล้วนะผมมีชุด Ladybug อยู่ น่าจะไม่โดนชุดเดียวเดี้ยงเหมือนเมื่อวานเลยครับ เมื่อวานนี่คือแบบแค่สะกิดก็ตาย แค่มันหายใจใส่ผมยังตายต้องฟันทิ้งให้หมดครับไอตอเตออะไรพวกนี้ มันชอบทำให้เราติด นี่ไง เคลียร์ก่อนเรายิงไม่ได้ จงใช้ชีวิตอยู่ให้คุ้มค่าเพราะแกกำลังจะตาย นี่อีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ อย่าทางวิ่งก่อน อ่ะ น่าจะโล่งพอสมควร เอ้า ไปไหนแล้ววะ โอ้อยู่นี่ อยู่นี่ เจ้ากะปิ ขึ้นหินก่อนครับทุกคน มา แล้วก็ อุ้ย ผมใส่ skill อะไรดีวะ เดี๋ยวก่อนนะ ใส่ barbarian ด้วยดีกว่านะครับ เผื่อไว้ เผื่อได้ทุบ เพราะว่าถ้าธนูยิงอย่างเดียวเนี่ย ผมว่าน่าจะนานอยู่ ก็เราเปิดฉากด้วยธนูพิษดีกว่าวะนะ ผมอยากลองเหมือนกัน โอ้อันนี้มันเกะกะแป๊บนึงครับทุกคน <laughs> นี่แน่ เออ อุ้ย ไปไหนแล้วพี่ ชึกเข้าให้ อุ้ย ติดพิษไปดิ ติดเปล่าอุ้ย ติดพิษอยู่ นี่เอาไปอีกดอกหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นธนูแก๊สครับ ธนูแก๊สยิงมันตรงนี้ เออธนู อ้าว เฮ้ย ธนูแล้ววะตะกี้ ธนูแก๊สอันนี้ เออ นี่แน่ ติดพิษไป เอ้ย โดนตัวเองด้วยปะเนี่ย <laughs> อย่าบอกว่าโดนตัวเองด้วย โอ้โห ให้ตายเถอะ ดูเลือดลด <laughs> จะตายแล้ว อันนี้ลมควันตัวเองครับ บ้าเอ้ย เนี่ย ไม่เคยใช้ก็เป็นงี้นะครับ นี่แน่ โอ้โห แล้วรีเลือดเฉยเลยครับ โคตรเซ็งอันนี้ อันนี้เซ็งจริง มาเด้ ผมเอาธนูพิษยิงก่อนหนึ่งดอก นี่แน่ ติดพิษไป มา มันกำลังจะขึ้นมาครับ ม้วนเด้ ตีไม่ถึงแน่เลยว่ะตรงเนี้ย อันนี้ธนู อุ้ย โอ้โห ตรงนี้ก็ยังตาย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ตายอย่างเกียดตะกี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ธนูแก๊สนี่ไม่เอานะครับ ธนูแก๊สมันลมตัวเองนะ ผมไม่คิดผมขี้เกียจใส่ไอ้หน้ากากแก๊สพิษนะครับ มันไม่แหลม ก็เอาธนูเกลือมาด้วย แล้วก็ธนูขนนกมา โอเค พอว่ะ น่าจะพอนะ เอาเลือดยุงมาสักหน่อยครับ แล้วก็ตะกี้โดนไป one turn kill อะทุกคน ครับ one hit one kill ขนาดใส่ชุด ladybug ก็ยังทีเดียวตายครับ อืม แสดงว่าเป็นท่าที่อาจจะต้องบล็อกนะ ใส่ชุดอะไรไม่สนใจ ถ้าไม่บล็อกก็คือตาย อะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเป็นจริงนี่คือแบบ โอ้โห ผมยกให้โหดยิ่งกว่าบอส ยิ่งกว่าบอสแล้วปะยิ่งกว่าบอสแมงมุมอีกนะเนี่ย เออ บอสแมงมุมยังไม่มีท่า one turn kill เลยครับ ยังไม่มีท่า one hit one kill เลยนะ เกินไป ใหม่ไปใหม่ เราต้องแก้แค้นมันให้ได้ครับ ไอตัวนี้อือมันโคตรเก่งเลย เก่งกว่าบอสแมงมุมครับ <laughs> โดนตะกี้งงเลยครับ ตายเฉยทีเดียว ถ้าผมล่อแมงมุมมาสู้กับมัน ทุกคนคิดว่า จะเป็นไงวะ ผมว่าแมงมุมแป๊บเดียวตายอ่ะ นี่แน่ โดนไหมล่ะ ตรงเนี้ย <laughs> อุ้ยมันกิ้งมาแล้ว มันกิ้งมาแล้ว โอ้โห เสียงนี่ไล่หลังมาเลย <laughs> เลยไปนู่นเลย ลงน้ำมาล่ะ นี่แน่ มาเลยต้องให้โอกาสมันฮิวครับ มา เออยิงไปเลย ไปตรงไหนก็ไปไอ้น้อง <laughs> อย่าอย่า เออไปเลย ไปแล้วไม่ต้อง <laughs> ไกลเกินเพื่อน ไปไหนอะ หาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยโอ้โหยังโดนอีกเหรอ นายเลี้ยว นายเลี้ยวได้ด้วยเหรอโอ้โห โอ้โหมันกิ้งมันวงกลมได้ด้วยครับโคตรเท่ ใหม่เอาใหม่ มันบังคับพวงมาลัยได้ด้วยว่ะทุกคน นะครับ เป็นอะไรที่เกินคาดจริงๆ นี่แน่ถามว่าเข็ดไหม บอกเลยว่าไม่ <laughs> อะไร ยิงไปไหนแล้ววะ มาดิ มาดิ ผมว่าต้องหลอกล่อมันนะอย่าให้โอกาสมันได้แบบว่าได้ฮิว มา โอ้ยขึ้นมาไม่ได้เลยสิ นี่แน่ โอ้ไม่โดน ไม่ได้จริงๆอยากฟาดอะ ยิงธนูไม่ไหวครับมันเปลือง เฮ้ยมุมนี้ อย่าฮิวก็พอ ขอร้อง ว่าอย่าฮิว คือถ้ามันไม่ฮิวเนี่ยผมว่ามันสู้ได้อยู่ครับแค่ว่าอาจจะเปลืองของ ยิงไปไหนละเพื่อน โอ้โหยิงติดต้นไม้โคตรเซ็ง อืม เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้ว <laughs> หลบก่อนหลบก่อน ครึ่งหลอดแล้ว ไม่มีเวลาฮิวละสิเพื่อน ไม่มีเวลาได้ฮิวใช่ไหม หรือ จะครึ่งหลอดแล้วนะนาย จะครึ่งหลอดแล้วนะ เออ ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว เฮ้ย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 ทำไมทำท่าเหมือนจะขึ้น <laughs> อะไรกันครับเนี่ย เออเอาว่ะใกล้เคียงความเป็นจริง เออสามหลอดครึ่งเท่านั้น อย่าฮิว ยิงเข้าไป อืมตัวเป็นเม่นแล้วยิงไปประมาณสามสิบดอกได้แล้วครับ <laughs> เอาธนูมาประมาณสามสิบเก้าดอก นะครับธนูมีอยู่ประมาณสามสิบสองดอกนะธนูขนนกอะ่ะตอนนี้เหลือสิบลูกเท่านั้น แต่มันกำลังจะตายว่ะทุกคน นะฮะ อย่างไรก็เรียกว่าคุ้มค่า ตายไปโอ้โห ตืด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  เลเวลเก้าเก้า <laughs> ตัวเดียวเท่านั้นบอกเลยว่าเลเวลเก้าเก้าครับทุกคนอันนี้มันคือ เรียกว่าบอส อื้อหือ หน้าจุ่มอีกแล้ว โอ้โหดีใจยิ่งกว่าฆ่าบอสแมงมุมนั่นอีก บอสแมงมุมผมยังไม่ตายบ่อยเท่าไอ้ตัวนี้เลยครับบอกเลย ตอนไปฆ่าบอสแมงมุมเนี่ยผมตายประมาณ สามสี่ รอบได้นะครับกว่าจะฆ่าได้อะ แต่ก็ยังว่านะครับอันนั้น เตรียมของไปแบบโคตร full full option นะครับ เติมลงเติมเลือด โอเคผมได้เหลี่ยมยิงใหม่แล้วว่ะเนี่ยยิงตรงนี้ครับ ยิงแบบรัวๆไม่ให้มันพักหายใจมันจะไม่ฮิวว่ะทุกคนอันนี้เป็นอะไรที่แหลมมากนะครับ เออ ยิงประมาณยี่สิบนัดนะยี่สิบกว่านัดเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบดิ สามสิบกว่านัดนะครับถึงจะตาย ถ้าหากว่า มันไม่ฮิวเนี่ยก็ยังพอได้อยู่แต่ถ้ามันฮิวเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับ ยิงไม่ทันนะ ฮิวทีขึ้นมันข้อเลย สองสาม หลอดได้เลยครับ สองสาม ขีดอะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีธนูเกลือนะครับธนูขั้นสามอะลูกธนูขั้นสามอะ เยอะๆแล้วสักยี่สิบดอกแล้วอะไรเงี้ยผมว่าก็ น่าจะสู้ง่ายขึ้นอีกนะครับ ทำอะไรเพื่อนฉันกำลังต้องการนายพอดีเลย เออฉันจะได้เอานายไปทำโล่สักที มีแอปเปิลให้กินตรงนี้เฮ้ยโอ้โหดงแมงมุม ขอเฉือนแอปเปิลแป๊บหนึ่ง โอ้โหนี่ไง ทำไมตรงนี้มันกลับมาเป็นโกโก้คันสองอันเหมือนเดิมแล้ววะทีตอนนั้นยังทุบได้ตั้งหลายอัน แถวนี้มีวูฟไม่รู้แค่แมงมุมธรรมดา หุ้ยดงมันเลยนี่หว่า จานใบนี้ผมมันคนซนอยู่แล้วครับ อ้าวชิบหาย ติดใหญ่ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแค่นี้แหละ โอ้โห มันตื่นแล้วว่ะ สองตัวซะด้วย ชิบหายแล้วความซวยกำลังจะมาเยือน ไปดีกว่า <laughs> ไม่เล่แหลกหรอกบอกเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปโหนสลิงกันดีกว่า นะขอให้สลิงมันใช้ได้ครับทุกคนนะครับ เพราะว่าถ้าสลิงใช้ได้เนี่ยหมายความว่าเราไม่ต้องไปสร้างพื้นสร้างบันไดอะไรตรงเพื่อขึ้นไปบนกระบะทรายนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าสลิงมันใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องไปสร้าง บันไดขึ้นไปเองครับ โคตรเซ็งหวังว่าเขาคงจะ ทำมาให้เราสามารถไปได้เฮ้ยมีแอปเปิล respawn ขึ้นมาว่ะ ถ้าทุบแล้วเราจะจะจะได้เกลือไหมนะอันนี้ โอ้โห อันนี้ได้สองอันเหมือนเดิม ไม่มีเศษเกลือ respawn ขึ้นมาเลยครับสงสัยกลัวเราหาง่ายเกินไปนี่มีสลิงตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอดูอันนี้แป๊บหนึ่งจานนี้ มีแต่คุกกี้งั้นหรือโอ้ my god มีคุกกี้ respawn ขึ้นมาครับแต่ว่า สำหรับเกลือนั้น ไม่มีเลยหาก็ยาก โห ดงผึ้งเต็มหมดเลย มีแต่ผึ้งเยอะมาก ไม่มี โอ้โห มีแต่คุกกี้กับไอ้นี่อีกแล้ว มันนอนกลางวันกันอยู่ครับ พวกนี้ เออ ไม่สมก็เป็นผึ้งเลย ผึ้งมันต้องขยันเด้ อันนี้มันขี้เกียจครับ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห เศษเกลือ สุดยอดไปเลย มา เรามาวิจัยเจ้าตัวกะปิกันครับ <laughs> สิ่งที่ได้มาอย่างยากลำบาก ปิง นี่ สามารถเอามาทำชุดใหม่ได้ สุดยอดไปเลยครับผม level up แล้ว เลเวลสิบสอง ได้วิทยาศาสตร์มีเจ็ดร้อยห้าสิบ ขอบคุณครับ เฮ้ย ใช่หรือเปล่าวะ น่าใช่แหละ มา อันนี้ด้วย อันนี้เอาไปทำอะไรเอ่ย มาทำชุดเหมือนกันครับผม โอเค เลเวลตันแล้วนะครับ รออัปเดตใหม่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เอามาทำชุดอย่างเดียวนะครับ ส่วนเกาะเนี่ยต้องเป็น เอ้ย ส่วนอาวุธเนี่ยเป็น ไอตัวที่อยู่ในแมปทะเลทรายครับตัวใหม่ ไม่รู้ว่าจะโหดไหวตัวนี้หรือเปล่านะ เพราะมันทำอาวุธได้ด้วย ผมว่ามีโอกาสที่จะโหดกว่านะ เดี๋ยวก่อนถามจริง <laughs> ยังจะโหดกว่าตัวนี้อีกเหรอ ไอตัวนี้ก็ one turn kill แล้วนะ อื้อหือ นี่ไงครับ สลิงของเรา ซ่อมก่อน ใส่ใช้สิบห้าอันเหรอ สิบห้าหรือสิบสอง สิบสองอันนะครับ โอเค อันนี้มันอะไรวะเนี่ย เลือก เลือกจุดเหรอ เลือกจุดเชื่อม คิว นี่ไง เออ นั่นแหละ แล้วก็ อ๋อ นี่ไง เราใส่ไปแล้ว เรียบร้อย ไปเลย อ้าว อ๋อ ใส่ ทีนี้ใส่ไม่ครบ เย้ ฉันบินได้ โอ้ แกก็บินมากี่รอบแล้วเนี่ย ทำตื่นเต้น โอ้ แมปใหม่ว่ะ มีเหมือนปราสาททรายด้วย โอ้โห นี่มันกระบะทรายของเด็กเล่น แล้วมันก็มีปราสาททรายอยู่ตรงนู้นครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าบอสอยู่ตรงไหน อือหือ เริ่มจากตรงไหนดีครับเนี่ย เฮ้ย มีร่มด้วยเหรอ เฮ้ย มันตัวอะไร Wolf spider หรือเปล่า โอ้ wolf อ่ะ เฮ้ย อย่าบอกว่าเห็นน่ะ ถามจริง จำผิดคนหรือเปล่านาย เฮ้ย เดี๋ยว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  เหมือนจะมา ไปเถิดอย่ามายุ่งกับเราเลย เฮ้ยตรงนั้นเป็นถ้ำแมงมุมเหรอวะลองดูไหม ชึกโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว มาไงเฮ้ย เหมือนมันเอ๋ออยู่อะ ยิงฟรีปะเนี่ยอย่างนี้ เอายิงฟรีอีสปอร์ตดิครับอย่างนี้ เอาว่า พื้นที่ใหม่มันก็จะอย่างนี้แหละ <laughs> มันจะไม่เหมือนพื้นที่ map เก่าๆนะครับพื้นที่ map เก่าเนี่ย เขาไปแก้ bug แก้อะไรมานะครับจากที่แบบเคยติดหินก็ไม่ติดอะไรเงี้ย แต่นี่มันเป็นพื้นที่ใหม่เออแกยังไม่คุ้นเคยงั้นสินะ เออผู้พัฒนาเขายังไม่ แก้บั๊กให้แก แกก็เลยเดินไม่สะดวกโอ้โหยิงไปกี่ดอกวะเนี่ยมันโคตรอึดเลยทุกคน เฮ้ย อยู่ดีอยากจะมาก็มางั้นแหละ ขึ้นไม่ได้ ยิงไงวะเนี่ย มันจะมันจะรีเลือดวะเนี่ย เฮ้ยมันสู้กับตัวอะไรอะ อย่าบอกนะว่ามันจะรีเลือดอะผมยิงตั้งนาน โอ้โหผมเดินไปอีกนิดนึงผมตกลงไปข้างล่างโดนเฮ้ยมันตายว่ะ โดนตัวอะไรตีตายวะ ฮัลโหล ผมลงไปผมจะตายกับมันปะเนี่ย ฮึบ อุ้ย ตกใจตกลงมาสูงเกิน วิ่แล้วมันสู้กับตัวอะไรอ่ะ เอาแล้วสิ สยอง <laughs> มันมันสยองขวัญอย่างงี้วะ เดี๋ยวนะ หรือว่ามัน มันเป็นอะไรวะ มันเป็นอะไรตายผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมเห็นมันทำท่าสู้อยู่อะแล้วมันก็ตายครับ โอ้โหมีร่มอยู่ด้วย ทำอะไรได้ไหมทุบฟาดเฟิดไม่ได้ครับ เป็นฉากไหนดูหน่อยสิมันออกมาจากรูนี้ว่ะ เอ้ามันไม่ใช่รูเนี่ยตอนแรกดูเหมือนเป็นรูมากเลยครับดูจากข้างบน มันพื้นที่มันอะไรกระตุกกระตุก <laughs> เนี่ยมันออกมาจากซอกนี้ผมนึกว่ามันเป็นรูแบบเป็นถ้ำของมัน ที่ไหนได้ไม่ใช่ ทำไมมันมืดจังวะ มันดึกเอ้ย มีตัวอะไรมุดดินอยู่ โล ทุบได้วะ ทุบไม่ได้ เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรมุดดินอยู่ทุกคน ไอตัวนั้นแน่เลยตัวกินมดอ่ะอ๋อมีสายยาง พาดมาทางนี้ โอ้โหเดี๋ยวนะ มันมืดว่ะผมมาหาที่นงที่นอนจะขอไปดูตรงสายยางก่อนนะครับ ต้องรอๆเอาจากข้างบนว่ะลงไปข้างล่างมันโคตรอันตรายเลยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะตัวต่อเลโก้เหรอ แล้วก็มีสวนกระบองเพชรครับเต็มไปหมดเลย แคคตรงแคคตัสเฮ้ยหรือว่าเราจะไปฟันต้นแคคตัสได้วะแต่ผมยังไม่เห็นมีอุปกรณ์อะไรใหม่เลยนะ ที่แบบ เป็นหนามกระบองเพชรอะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้แม่งโคตรเหมือนงูเลยเอาจริงๆนะสายยาง <laughs> แล้วสีเขียวแบบโอ้โห ใครกลัวงูนี่แม่งโคตรหลอนอันนี้ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้มันใหญ่เกิน มันสูงเกินไปครับเราต้องสร้างบันไดขึ้นมา นี่ไง เฮ้ยมีแลบมีศูนย์วิจัย อยู่ข้างบนหรือว่ายังไง อยู่บนถ้วยนี่เหรอ มันสูงไปอ่ะ โอ้นี่ไงตั้งได้ แต่ว่าต้องไปพกของมาเฮ้ยข้างล่างน่าจะมีของทำอยู่นะเฮ้ยนั่นไงข้างล่างชัวร์เลยครับ ถ้าลงไปแล้วเราจะขึ้นยังไง ก็ต้องเดินขึ้นไป ฝ่าดงทะเลทรายโอเคครับไม่เป็นไรไหนๆก็มาแล้ว ไม่ไปก็ เหมือนมาไม่ถึง โอ้ลงมาที่น้ำโอ้ยังมืด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มีวิทยาศาสตร์อยู่ครับ เย้หนึ่งโอ้โหหนึ่งร้อยก็มีแลบใหม่ อุ้ยน้ำท่วมโอ้ไม่มีอะไรเลยเหรอ แผ่นชงแผ่นชิปโอ้โห ไม่มีอะไรเลยผมสร้างที่นอนแป๊บหนึ่งก่อนทุกคนเฮ้ย นี่ไงตัวอะไรอ่ะ อุ้ยโคตรเยอะ มันไม่ใช่ตัวเดียวเหรอสองตัวเลยว่ะโอ้โห คือตัวกินมดเฮ้ยแต่มันสู้กับมดอยู่ เราน่าจะแบบเฮ้ยมันดำลงไปใต้ดิน เราช่วยมดสู้ก่อน <laughs> เรียกว่าเราเป็นนักแจม เราเป็นนักแจมแจมฟรีอีสปอร์ต เออ เราจะช่วยเจ้าเองนี่เรายิงติดสตันด้วย เราจะช่วยเจ้าเองเจ้ามดเฮ้ยของฟรีของผมครับอันนี้ของผม อย่าอย่าเว้ย รู้สึกเหมือนมีตัวอะไรตะกี้นี่ไงมีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งก็ยิงดิครับ เรามีมดแทงให้อุ้ยมันมันออกสองสามลูกออกเบิ้ล เฮ้ย double staff อ่ะอันนี้มันแบบนักธนูแห่งแร็กนาร็อกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหได้ง่ายกว่าที่คิดครับ เพราะว่ามีเจ้ามด มาไอ้นี่ให้ มาแทงให้ขอบคุณมากเจ้ามด เจ้ามดดำมันแย่งคุกกี้กันครับ นี่ทุบกันเลย เฮ้ยโอ้โห น้ำเนิ้ม ทำไมมันอึด หายวับไปกับตา วิจัยก่อน มาเลย นี่เอาไปทำชุดได้ ได้มาสองอัน ตัวละอัน อันนี้ไปทำอาวุธ โอเค มันเหมือนจะสู้ไม่ไม่ยากเท่าตัวกะปินะครับ เลือดน้อยกว่าเยอะเลย แล้วก็ไม่อึดเท่า แต่ผมว่ามันน่าจะมีท่าโจมตีแรงอยู่อะท่าแบบว่าที่มันโผล่ขึ้นมาจากทรายอะเป็นไปได้ว่าอาจจะ one turn kill ก็เป็นได้นะครับ โอเคผมทำที่นอนก่อนแป๊บนึง มันมืดว่ะ แต่ผมจะไม่มีวัตถุดิบทำมาเดผมจะไปหาของทำจากไหนวะ ใบ clover มีไหม เฮ้ยมีอยู่ สวยเลยอันนี้ ขอหน่อยครับ ของเต็มเลย อ่า กินแอปเปิลแล้วกัน กินได้วะ
Better than starving, I think.
เฮ้ยกินได้อยู่ อร่อยเหาะไปเลย อ่า นอนได้ เย้ สว่างแล้วครับ เช้าแล้วนั่นแหละ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้สายยางว่ะ ข้างในสายยางมีอะไรหรือไม่ ไม่มีอะไรเลย ต้นแคคตัส อุ้ย โดนหนามทิ่มด้วยเหรอ ฟันบ่ได้ โอ้โห หิวอีกแล้ว ปัญหาเลยเนี่ย ปัญหาใหญ่เลย ผมจะกินอะไร มาลงแมลงก็ไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันหินอะไรวะ หินธรรมดา โอ้ เซ็งเลย อย่างนี้มีอะไรหรือไม่ มีอะไรเหรอ มีแต่ต้นกระบองเพชรให้เราโดนทิ่ม ให้บาดเจ็บ โอ้ อันนี้เซ็งสุด เซ็งจริงๆ น้ำไม่มีให้กิน
Water filtration tablets.
หมดแล้วอะมีแค่นี้ มันจะไปหาน้ำกินยังไงวะเนี่ย ข้าวก็ไม่มีให้กินด้วย ไปตายเถิด ผมอาจจะอดตายท่ามกลางทะเลทราย แห่งนี้ก็เป็น อุ้ย อุ้ย มันร้อนเหรอ ชัวร์เลยว่ะ โอ้ มันร้อนจัดตรงนี้ อยู่นานไม่ได้ โอ้ มีหยดน้ำคงน้ำค้างอะไรกินบ้างไหมวะ หยดน้ำไม่มีเลย เนี่ยมองจากตรงนี้คือแบบว่า ตรงนั้นมันร้อนครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่เป็นไร ผมเสียไว้ตัวนั้นว่ะ อุ้ย เป็นหลุมๆรูๆด้วย นี่ขึ้นไม่ได้วะ ขึ้นไม่ได้ โอ้โห อ๋อ นี่ไง พอมาพื้นที่ตรงนี้มันร้อน โอ้โห เดี๋ยวนะ คือแบบร้อนโคตรไว ต้องมีชุดสินะ ต้องมีชุดกันความร้อน เฮ้ย ผมมี perk อยู่แป๊บนึง เฮ้ย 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 เหมือนเห็นอะไรขยับ ครับหนึ่งครับ เนี่ยผมมีอันเนี้ยกันความร้อนอยู่หน่อยหนึ่ง เลเวลหนึ่ง <laughs> แล้วก็จริงๆมันมีชุดที่มันแบบมี skill กันความร้อนอยู่นะครับ ผมจำไม่ได้ละชุดอะไรอ๋อมดดำ ก็ ช้าลงนิดเดียวเองนะอันนี้มันรูอะไรวะเนี่ย ถ้ำมดดำหรือเปล่าวะ ชัวร์เลยว่ะทุกคน ผมว่าไอ้ถ้ำมดดำเนี่ยมันอาจจะเชื่อมกับไอ้ข้างล่างได้เลยทะลุออกไปตรงสายยางอ่ะ เออเพราะว่าตอนนั้นเราจะ ที่เราบอกไว้ว่าเราจะสำรวจถ้ำมดดำนะแต่ว่าเปลี่ยนใจไม่ได้ไปสำรวจ ผมว่ามันอาจจะทะลุถึงกัน แต่ว่าไม่ได้ว่ะไม่มีโคมไฟมานะครับชัวร์เลยผมฟันธงเลยมันทะลุถึงกันแน่นอนแสดงว่ามาได้สองทางนะครับ ถ้าไม่มาจากทางอากาศก็คือโหนสลิงมา ก็มาจากทางถ้ำ ร่อน มันจะตายเลยป่ะวะถ้าเกิดว่าหลอดเต็มอ่ะ อุ้ยผมว่าตายว่ะดูด้วย แบบความไหม้นี้ โอ้อาบแดดก็ไม่ได้แบบนี้ เซ็งเลยอืมอย่างนี้ก็สำรวจไม่ได้ครับทุกคน บอกตรง ต้องไปทำชุดมาก่อนครับได้ไปได้แค่ขอบขอบอะ เนี่ย หรือไม่ก็ต้องรอตอนคืนว่ะเออตอนคืนมันไม่ร้อนปะวะเป็นไม่ได้นะ อาจจะต้องทำโคมไฟนี่ไงผมตามหาไอ้แซปนี่ก่อน เราทำโคมไฟครับแล้วเราก็ ค่อยสำรวจตอนคืนเอา โอเคครับก็ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยว อี พี นี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เรามาถึงทะเลทรายแล้วนะครับปรากฏว่ามันโคตรร้อน นะครับแล้วเราก็ไม่มีชุดกันความร้อนมาด้วยนะครับมีแค่ skill อันเดียวกันไม่อยู่ ผมเดาไว้ว่าตอนคืนเราน่าจะสำรวจได้นะตอนคืนน่าจะไม่ร้อนครับ เดี๋ยวผมคราฟ โคมไฟขึ้นมาแล้วเราค่อยมาสำรวจกันใน อี พี หน้านะครับ อาจจะมืดหน่อยนะ ไปเตรียมของกินด้วย โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม นะครับกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปใหม่ๆนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันนะครับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม โย่